ข้อมูลภายในคือมันมีอาวุธปืน เพราะฉะนั้นแล้วการปฏิบัติขอให้ทุกคนรอบคอบ
แปงต้องมองให้เห็นนะ confirm เป้าให้ได้นะ พี่จะวิ่งเข้าไป
ผมจะตะโกนนะพี่
อ่า
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
นั่งลงเอาไปหลังเอามือไปหลัง
เฮ้ยมีอะไร
โอ้ไม่มีอะไรครับ
เอออยู่เฉยดิ
ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่มีอะไรครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อใหม่ครับ
ฮะ
ใหม่ครับ
ชื่อจริง
ชื่อนพดลครับ
นามสกุล
ศรีอินทร์ครับ
อยู่ห้องอะไร
มืออยู่นิ่งมืออยู่นิ่งมืออยู่นิ่ง
นิ่งครับไม่ได้ทำเลยครับ
จะมานั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน
เคลียร์ห้องก่อนเคลียร์ห้องก่อนให้มันนั่งก่อน
ของหนักอึกเลย
เคลียร์นะ
เคลียร์โอ้ยมีปืนด้วย
ปืนอะไรเอาออกมา
เป่าเรานะปืนเรานะงั้นก็ปืนเรานะ
ยิงใครไปแล้วบ้างเนี่ย
ไม่เคยครับ
ใช่เหรอ
ไป
ใช่ค่ะที่แรกเขาก็ชวนคุยชักชวน แล้วเขาบอกว่า มีงานให้ทำชวนไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ เขาเห็นเขาพกปืนมาด้วยก็กลัวค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ขอโทษ ที่ผมทำ บอก ถ้า ผมไม่ทำตัวผม ไม่กลัวตาย ญาติพี่น้องผมเดือดร้อน เพราะเขาพูดไว้ว่า ถ้าผมไม่ทำ เขาเอาญาติพี่น้องผมหมด
ใครพูด
พอด
บอส
ใช่ครับ ผมไม่ได้อยากทำ
เรามีลูกไหมเนี่ย
มีครับ
กี่คน
3
แล้ววันนี้วันเด็กไม่คิดจะพาเขาไปเที่ยวเหรอ สามารถพาไปเที่ยวได้ไหม เพราะ แล้วเรารู้ไหมว่าตำรวจ ในทีมที่นั่งอยู่ในห้องนี้ที่ทำงานวันนี้วันเด็กทุกคนก็มีลูกเหมือนกัน เขาก็ไม่สามารถพาลูกไปเที่ยวได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะต้องมาตามจับคนอย่างเรา